ครับก็คงจะให้ดำเนินการ ในทุกๆเรื่องนะครับที่จะทำให้ศรีราชาอยู่ในโซนที่ปลอดภัยแล้วก็ในโซนที่ ดูดีด้วยนะครับก็คงจะ อยู่ใน การดูแลของท่านผอ.ก็คือคุณวีรศักดิ์หวังกุศลด้วยนะครับตรงนี้อยากจะให้ คุณวีรศักดิ์ได้พูดให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่า ลักษณะของการทำงานจะเป็นอย่างไรครับ
สวัสดีครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณมากนะครับที่วันนี้สละเวลามาร่วมแถลงข่าวของดุสิตนะครับก็ในส่วนของดุสิตนะครับจะเข้ามาทำงานกับศรีราชาเนี่ยเป็นระยะเวลา3 ปีนะครับซึ่ง สิ่งทุกอย่างในการบริหารทีมจัดการทีมเนี่ยก็จะ ให้คุณดุสิตเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตัวผู้เล่นวางแผนการซ้อมแล้วก็ วางเรื่องของการแข่งขันต่างๆนะครับก็จะให้ดุสิตเป็นคนวางแผนดำเนินการในเรื่องของการบริหารทีมทั้งหมดครับผม
แสดงว่าโค้ชแดงนี่ถูกลดบทบาทลงใช่ไหมฮะหรือว่าไงครับ
ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันกับโค้ชแดงนะครับก็ไม่ได้ลดบทบาทนะครับเพียงแต่ว่าศรีราชาเนี่ยเดิมเนี่ยถ้าภาพที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็นว่า นักเตะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กเป็นเยาวชนแล้วโค้ชที่มาทำศรีราชาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็จะเป็นโค้ชเยาวชนที่เรา ทำกับ นักเตะที่ร่วมงานกันมานะครับถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าศรีราชาเนี่ยพร้อมแล้วที่จะต้องต่อสู้ในเวทีของฟุตบอลอาชีพนะครับก็โดยการที่จะได้ดุสิตซึ่งมีทั้งประสบการณ์นะครับในการเป็นนักเตะ ชีวิตในการที่สมัยเป็นนักเตะก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดนะครับมาเป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วก็ปัจจุบันเป็นโค้ชด้วยวัยกำลังดีๆสำหรับเป็นโค้ชหนุ่มขนาดนี้ผมว่าดุสิตเหมาะมากครับที่จะมาช่วยให้ศรีราชาพัฒนาฝีเท้าเด็กๆเหล่านี้ได้พัฒนาฝีเท้าต่อไปในวันข้างหน้าครับ
พี่โอ่งคะ ยากกว่าไหมคะในการที่เข้ามาทำในเมืองไทยกับทาง เทียบเมื่อเปรียบเทียบกับทางยาลายที่เคยทำมาแล้ว
ยากกว่าไหม ตอบยากนะแต่เพียงแต่ว่าแตกต่างไหมดีกว่าแต่ถ้าตอบว่าถามว่าแตกต่างไหมนี่แตกต่างกันมากนะส่วนหนึ่งเราทำอยู่นู่น ประสบการณ์4 ปีเป็นเฮดบ้างเป็น ผู้ช่วยบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งความแตกต่างคือ ฟุตบอลเวียดนาม ไม่ใช่ว่ามาอยู่เมืองไทยแล้วผมชมนักเตะไทยนะไม่ใช่นะผมจะเล่าให้ฟังเอาประสบการณ์เล่าให้ฟังก็แล้วกันว่าเวียดนาม บางที อาจจะด้วยนักฟุตบอลเนี่ย การศึกษาน้อยนะพูดตรงๆการศึกษาเขาน้อยเขาต่ำมาก เวลาวิธีคิดหรือวิธี เขาเรียกหัวเขาไม่ค่อยเปิดอ่ะพูดตรงๆนะอันนี้คือไม่ใช่มาแล้วแล้วไปว่าเขานะอันนี้เห็นมาตั้งเราอยู่มา9 ปีเนี่ยเราสัมผัสได้จากตรงนั้นซึ่งผมว่า นักฟุตบอลไทยเองอ่ะค่อนข้างจะเข้าใจง่ายกว่าวิธีการเล่นหรือเทคนิคส่วนตัวเทคนิคในการเล่นดีกว่าเขาเยอะผมถึงบอกว่ายังไงซะ ฟุตบอลเวียดนามก็ยังไม่ทันเราถ้าเราเตรียมตัวดีนะไม่ว่าระดับสโมสรหรือระดับชาติยังไงเขาก็ตามเรายังไม่ทันเพียงแต่ว่า ไทยเองต้องรักษามาตรฐานแล้วก็เตรียมตัวให้ดีในการแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์ก็จะไม่มีโอกาสพลาด
สองแมตช์แล้วที่ศรีราชาเนี่ยทำผลงานได้ดีพี่โอ๋คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย พัฒนาจุดไหนดีที่สุดน่าจะก้าวถึงเป้าหมายของที่ทางสโมสรตั้งเป้าไว้
ก็ส่วนหนึ่งอย่างที่บอกในเบื้องต้นไปแล้วว่าเด็กเราอาจจะด้วยวัยนะวัย ที่ยัง คล้ายๆว่าวัยรุ่นนะพูดง่ายๆพูดจะได้ฟังกันง่ายๆนะวัยรุ่นอาจจะการควบคุมตัวเอง ควบคุมการเล่นในสนามอาจจะยัง เรียกว่ายังน้อยไปยังใช้ อารมณ์ในความเป็นไฟแรงมากเกินไปหน่อยบางทีต้องมีจังหวะ สมมติพูดง่ายๆก็คือต้องมีช้าบ้างมีคนคุมเกมคุมจังหวะบ้างฟุตบอลนะบางทีแต่ส่วนอื่นเขาผมว่าเขาดีหมดอะและเป็นนักบอลที่มีอนาคตทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเรา เดี๋ยวต้องคุยกับทีมงานก่อนว่าจะ ทำอะไรได้บ้างขนาดไหนนะฮะทีมงานก็หมายถึงว่าสตาฟโค้ชแดงโค้ชอะไร หลายๆคนรวมทั้งผู้อำนวยการด้วยนะเราไม่ใช่ผมมาแล้วผม มาโดดๆคนเดียวนะต้องทำงานร่วมกันมันถึงจะประสบความสำเร็จได้
เป็นไปได้ไหมครับที่จะดึงตัวผู้เล่นฝีเท้าดีของเวียดนามมาเล่นในไทยเรา
โทษทีครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่จะดึงตัวผู้เล่นฝีเท้าดีของเวียดนามครับมาเล่นในลีกครับ
หมายถึงว่าเป็น foreigner ต่างชาติหรือว่านักเตะเวียดนาม
ตัวนักเตะด้วยครับแล้วก็เทรนเนอร์ด้วยครับ
ถ้านักเตะเวียดนามคงยังก็ยังเอามาสู้เด็กเราไม่ได้หรอก <laughs> นะ ทักษะส่วนตัวยังสู้ไม่ได้แต่ถ้าเป็น foreigner ผมว่ามัน หนักไปสำหรับเมืองไทยนะไม่ใช่แต่สโมสรศรีราชาผมว่าทุกสโมสรในเมืองไทยถ้าเขาเรียกค่าตัวนักเตะที่เวียดนามนะก็คงไม่มีใครสู้สูงมากนะสูงมาก บางคนเป็นล้านเหรียญนะค่าเซ็นเฉยๆนี่พูดจริงนะพูดมีแล้วด้วย ล้านเหรียญแล้วก็อย่าง เงินเดือนเขา หมื่นอัพหมื่นเหรียญ15,000 20,000มั้งซึ่งมันเกินไปซึ่งเราดูเห็นแล้วมันเกินไปคงเอามาเล่นที่นี่ไม่ได้
คือเท่ากับว่าในเลกที่สองเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีการปรับ ตัวในเรื่องนักเตะมากนักแต่ว่าจะปรับในรูปแบบการเล่น
ต้องทำควบคู่กันไปนะปรับนักเตะไหมก็ต้องมีบ้างเดี๋ยวต้องปรึกษาทีมงานอีกทีนึงครับให้ละเอียดอีกนิดนึงก่อนจะทำอะไร เพราะว่าก็อย่างที่บอกมาทำคนเดียวมันคงเป็นไปได้ยากต้องปรึกษากันกับทีมงานนะเรามีทีมงานเราต้องใช้นะครับไม่ใช่ศิลปินเดี่ยววันแมนโชว์ไม่ได้คงไม่ใช่ทำงานอย่างนั้น
ตั้งเป้ายังไงบ้างคะในการเข้ามาคุมทีมในฤดูกาล
ในเบื้องต้นที่คุยไว้ก็เอาให้รอดตกชั้นก่อนนะฮะแล้วปีต่อไปก็ อยากเป็นเลขตัวเดียว นะ แต่อาจจะดีกว่านั้นก็ได้ไม่แน่
ปีนี้อาจจะเลขตัวเดียวเลยก็ได้
ไม่แน่ไม่แน่ยังเหลือไกลมากนะ
หนักใจไหมครับกับการมาคุมทีมในอันดับที่ 17 ตอนนี้
หนักใจไหม ทำงานที่ไหนก็หนักใจหมดมีความกดดันทั้งนั้นนะเพียงแต่เราจะอยู่กับมันได้ไหมรับกับมัน รับกับผล การแข่งขันได้ไหมผลตอบรับกลับมา ผลการแข่งขันนะแต่ผมว่าผมรับกับมันได้ไม่ว่าจะออกมายังไงครับแต่ก็หวังไว้ ค่อนข้างมากว่าจะทำได้ดีกับทีมศรีราชา
ตั้งเป้าไว้ จบฤดูกาลนี้ตั้งเป้าไว้ที่เลขตัวไหนครับ
อันดับแรกก่อนเลยเบื้องต้นคือเอาให้รอดก่อน นะแต่มันอาจจะเป็นเลขตัวเดียวสวยๆเลยก็ได้ไม่แน่นะก็หวังไว้ลึกๆอย่างนั้น
นี่มองว่าทีมศรีราชาเนี่ยยังต้องปรับเปลี่ยนหรือหาจิ๊กซอว์ตัวไหนเข้ามาเสริมไหมครับ
อ๋อมีครับตอนนี้ก็คุยบ้างแล้วกับทีมงานนะฮะ เพียงแต่ว่ายังสรุปไม่ได้ครับนะฮะแต่มีอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างบางตำแหน่ง
สมมุติว่า3 ปีในสัญญาเนี่ยครับทำผลงานได้ไม่ตามเป้าเนี่ยจะมีการยกเลิกสัญญาหรือว่ายังไงบ้าง
อ๋อเดี๋ยวตอบแทนพี่หน่องนะ ตอบแทนเลยถ้าไม่ตามเป้า มันก็ต้องพิจารณาตัวเองนะเข้าใจว่าเขาทีมเขาต้องการยังไงนะเราก็ไม่ใช่ คืออยู่อย่างนั้นเฉยเงียบเฉยๆไม่ใช่ยอมรับได้ถ้าเขาตั้งเป้าว่าปีนี้ยังไงปีหน้ายังไงเราไม่ต้องถึงกับ ให้ผู้จัดการตอบได้เองนะพิจารณาตัวเองได้ครับ ไม่ฝืน
แต่สำหรับทางสโมสรนะครับแต่สำหรับทางสโมสรนะครับถ้าเกิดว่าผลงานไม่ตามเป้าแต่ว่าเด็กหรือว่านักเตะทุกคนมีการพัฒนาฝีเท้าที่ดีขึ้นซึ่งตรงนี้เรายอมรับได้นะครับก็คิดว่าไม่ใช่ว่าต้องไปเอาแต่ผลอย่างเดียวคงไม่ใช่นะครับเราก็อยากจะดูเรื่องของการพัฒนาของนักเตะเราด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้เราก็คิดว่าคงคุยกันได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ผมขอเพิ่มเติมให้อีกนิดนะครับในส่วนนี้สำหรับ Sriracha FC แล้วเนี่ย Sriracha Suzuki FC เนี่ยก็คือว่าเราไม่ได้ทำทีมฟุตบอลใหญ่อย่างเดียวนะครับเรายังมี Academy นะครับอยู่2ชั้น2ช่วงชั้นนะครับก็คือช่วงโรงเรียนช่วงมัธยม ตอนต้น แล้วก็ช่วงปวชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเรามีเยอะนะครับก็คือว่าเราต้องการบุคลากรต่างๆเข้ามามากที่สุดนะครับก็งานเรามีเยอะนะครับก็คงจะช่วยกันทำนะครับแล้วก็เท่าที่เห็นนะครับ Sriracha Suzuki FC ก็ จะเปลี่ยนค่อนข้างยากนะครับเพราะเราถือว่าทุกคนเนี่ยทำให้จริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแต่ว่าต้องการที่จะได้มีอะไรต่างๆเข้ามาพูดคุยกันมากขึ้นนะครับหาเทคนิควิธีการต่างๆจากบุคลากรต่างๆนะครับก็เป็นนโยบายครับขอบคุณครับ
ถามคุณเทิดศักดิ์บ้างครับว่า ซูซูกิ ปีหน้าเนี่ยจะมีการ ให้งบประมาณศรีราชาหรือว่าพิจารณาจากส่วนของผลงานด้วยใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ครับแน่นอนครับ
ในเรื่องของงบประมาณในทำทีมนะฮะ
ครับ ในการสนับสนุนทีมศรีราชาซูซูกิของเราในปีนี้นะครับเราได้พิจารณาแล้วว่าทีมศรีราชาซูซูกิเนี่ยเป็นทีมที่มีอนาคตนะถึงแม้ว่าในช่วงแรกของลีกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ก็ใน 2-3 แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้พิสูจน์แล้วว่าด้วยหัวใจนะของ ความเป็นนักสู้นะครับด้วยการทำงานกันเป็นทีมผมเชื่อมั่นว่าทีมเมื่อจบเลกแรกเนี่ยเราจะได้เห็นผลที่ชัดเจนกว่านี้แล้วก็อยู่ ในผลงานที่ดีกว่านี้นะครับในขณะเดียวกันเมื่อจบเลข2ผมก็มีความมั่นใจนะครับเมื่อสักครู่นี้พอดีคำถามที่บอกว่าดูผลงานอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเนี่ยผมคิดว่าต้องดูหลายอย่างประกอบกันนะครับเพราะว่า อย่างที่ทาง ผู้อำนวยการได้บอกไปนะครับทางซูซูกิเราก็เช่นเดียวกันครับเรา ตั้งใจที่จะสนับสนุนทีมศรีราชาซูซูกิ FC เนี่ย ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ถ้าอยากจะ ถ้าไม่เป็นคำที่ผูกมัดตัวเองมากนักก็อยากจะทำตลอดไป นะครับตราบใดที่ทาง ทีมศรีราชาซูซูกิ FC เนี่ยจะยัง ตอบรับกับทางซูซูกิอยู่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เข้ามาสนับสนุนศรีราชาแล้วผลประกอบการในเรื่องของยอดขายซูซูกิในส่วนของศรีราชาหรือว่าในจังหวัดชลบุรีนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับดีขึ้นครับปีนี้ทางซูซูกิเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะครับก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะเรามี market share เพิ่มขึ้นเล็กน้อยถึงแม้ว่าจะไม่มากแต่ก็มีสัญญาณที่ดีและเราก็เชื่อมั่นว่าถ้าเรา ให้การสนับสนุน ทีมศรีราชาซูซูกิ FC ต่อไปนอกเหนือจากจะเป็นการให้การสนับสนุน เยาวชนของชาติให้มีความสามารถในเชิงฟุตบอลแล้วเราก็เชื่อว่าเราให้การสนับสนุนทีมที่จะเป็นมืออาชีพต่อไปในอนาคตด้วยแล้วก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าศรีราชาซูซูกิ FC เนี่ยจะโตควบคู่ไปกับทีมของซูซูกิเราด้วยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ก็ตามครับ
แล้วไม่สนใจเอาพวกเกริกฤทธิ์อะไรพวกนี้ไปเป็นพรีเซนเตอร์บ้างเหรอครับ
กำลังพูดคุยกันอยู่ครับกำลังพูดคุยกันอยู่แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมอื่นๆที่จะทำร่วมกับนักเตะในทีมด้วยนะครับก็มีการพูดคุยกันอยู่ครับ
ไม่มีนะถ้าลูกหมู